ทศชาติชาดก เรื่อง พระเตมีผู้ยิ่งด้วยเนกขัมมบารมี ตอนที่6จากตอนที่แล้ว พระราชกุมารหลังจากได้ทรงเห็นพระราชบิดา ทรงตัดสินลงอาญานักโทษทั้ง4คน ด้วยวิธีการประหารที่ต่างๆกัน ก็ทรงสะดุ้งพระทัย หวาดกลัวภัยในนรกที่พระชนกจะได้รับ ในวันรุ่งขึ้น หลังจากตื่นบรรทมแล้ว ก็ลืมพระเนตรแลดูเบื้องบน ได้เห็นพระเศวตฉัตรและสิริราชสมบัติอันโอฬาร ก็ทรงดำริขึ้นว่า ก่อนที่จะมาเกิดในพระราชมณเฑียร ภายใต้พระเศวตฉัตรนี้ เรามาจากไหนหนอ ก็ทรงระลึกชาติหนหลังได้ว่า เราเคยเป็นกษัตริย์เสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครนี้20 ปี ครั้นตายแล้ว ก็ไปบังเกิดในอุสุทนรก นานถึง 80,000 ปี พอพ้นจากนรก ก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จากนั้น จึงได้กลับมาเกิดที่นี่อีก เมื่อทรงนึกถึงความทุกข์ทรมานที่ตนเคยเสวยในนรก ก็ทรงสะดุ้งกลัว ทรงดำริว่า หากเราอยู่ที่นี่ต่อไป ก็คงไม่พ้นต้องสั่งประหารชีวิตผู้คนมากมายเช่นเดิม และจะต้องย้อนรอยไปสู่นรกอีกเป็นแน่ ดำริฉนี้แล้ว ก็ทรงสลดพระทัยยิ่งนัก ได้แต่บรรทมกระสับกระส่าย ฝ่ายเทพธิดาผู้สถิตอยู่ที่พระเศวตฉัตร ได้ทราบความดำริของพระราชกุมาร จึงปลอบโยนว่า พ่อเตมิยะ พ่ออย่าเศร้าโศกไปเลย หากต้องการจะพ้นไปจากที่นี่ พ่อก็จงแกล้งทำเป็นคนง่อยเปลี้ย เป็นคนหูหนวก เป็นคนใบ้ พ่ออย่าได้แสดงตนว่าเป็นบัณฑิต ในที่สุดเขาก็จะขับไล่พ่อออกไป หากพ่อสามารถกระทำตามนี้ได้ ความปรารถนาของพ่อก็จะสำเร็จ พระเตมียกุมารได้สดับดังนั้น ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ต่อจากนี้ไป เราจะแสดงตนเป็นคนง่อยเปลี้ย เป็นคนหูหนวก และเป็นคนใบ้ จนกว่าความปรารถนาของเราจะสำเร็จ นับจากนั้นมา พระราชกุมารก็มิได้ตรัสอะไรอีก ไม่ทรงขยับพระหัตถ์และพระบาท แม้หิวก็ไม่ทรงร้องไห้ขอดื่มนม พี่เลี้ยงนางนมทั้งหลายเห็นอาการผิดปกติของพระราชกุมาร ก็ทั้งเป็นห่วงทั้งกังวลใจ จึงได้นำความนี้ไปกราบทูลพระนางเจ้าจันทาเทวีให้ทรงทราบ ก็ยิ่งทำให้พระเทวี ทรงกังวลพระทัยเพิ่มขึ้น พระนางจึงได้เข้าไปกราบทูลพระราชสวามีให้ทรงทราบ ส่วนพระเจ้ากาสิกราช เมื่อได้รับคำกราบทูลถวายรายงานก็ไม่รอช้า ทรงรับสั่งให้หาแพทย์หลวง มาตรวจรักษาทันที แพทย์หลวงผู้เชี่ยวชาญที่สุดในพระนคร เมื่อได้ตรวจดูพระอาการโดยละเอียดแล้ว จึงกราบทูลว่า ขอเดชะ พระราชกุมาร มีพระอนามัยสมบูรณ์ทุกอย่าง ไม่มีโรคทางกายแต่อย่างใด ถ้าจะมี ก็คงเป็นโรคภายในที่ไม่ทรงสบายพระทัยอะไรสักอย่าง ขอพระองค์ทรงโปรดให้พราหมณ์ ผู้ชำนาญในการดูลักษณะ มาตรวจดูเถิดพระเจ้าค่ะ พระเจ้ากาสิกราชจึงรับสั่งให้พราหมณ์ซึ่งเป็นโหรหลวงประจำราชสำนักเข้าเฝ้า แล้วตรัสถามว่า ท่านพราหมณ์ เหตุใดโอรสของเรา จึงไม่ร้องไห้เพื่อจะเสวยนมเหมือนกับกุมารอื่น ท่านจงช่วยตรวจดูทีสิ พวกพราหมณ์ผู้ชำนาญในเรื่องการดูลักษณะ ได้ตรวจดูโดยถ้วนที ไม่เห็นมีสิ่งผิดปกติ จึงกราบทูลว่า ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้า ขอพระองค์อย่าได้ทรงกังวลพระหฤทัยไปเลยพระเจ้าค่ะ เป็นธรรมดาของผู้มีบุญญาธิการ ย่อมจะมีความอดทนมากกว่าคนทั่วไป น่าจะทดลองให้นางนมถวายนม โดยปล่อยให้ล่วงเวลาไปสักหน่อย เมื่อเป็นเช่นนี้ เชื่อแน่ว่า พระราชกุมารจะทรงกันแสง เพื่อทรงขอเสวยนมเองพระเจ้าค่ะ พระเจ้ากาสิกราช จึงทรงรับสั่งให้พวกนางนมทำตามนั้น แต่ก็ทรงผิดหวัง เพราะแม้จะทดลองให้เสวยนมผิดเวลา บางคราว นางนมได้ถวายนมวันละครั้ง ปล่อยให้พระราชกุมารทนหิวไปเรื่อยๆ แต่พระราชกุมารก็กลับทรงนิ่งเฉย มิได้ร้องไห้สักนิดเดียว พระองค์ แม้ยังทรงเป็นทารกน้อย แต่ทรงมีขันติธรรมเป็นยอด เพราะทรงอดกลั้นต่อทุกขเวทนาเห็นปานนี้ได้ สมดังที่บัณฑิตทั้งหลายกล่าวไว้ว่า ความอดทนเป็นตบะเครื่องแผดเผากิเลสอย่างยิ่ง และความอดทนนั่นแหละ เป็นอาภรณ์ของผู้บำเพ็ญตบะ พระนางเจ้าจันทาเทวี ทอดพระเนตรเห็นพระราชกุมารไม่ทรงร้องไห้ ไม่ทรงคร่ำครวญ ไม่คูพระหัตถ์และพระบาท ไม่เปล่งพระวาจา แม้ว่าจะต้องอดทนอดกลั้นต่อทุกขเวทนาอันเกิดจากความหิวก็ตาม ครั้นพระนางเห็นดังนั้นแล้ว ก็ไม่อาจจะทนดูอยู่ได้ จึงได้ตรัสว่า โอ้ลูกรักของแม่ เจ้าคงหิวมากแล้ว ในเมื่อเจ้าหิว เหตุใดจึงยังนิ่งเฉยอยู่เล่า หากเจ้ายังคงนิ่งเฉย ไม่ร้องไห้ไม่พูดจา แล้วเจ้าจะให้แม่ทำอย่างไร พระนางรีบอุ้มพระราชกุมารขึ้นมากอดไว้ด้วยความรัก แล้วจึงให้ดื่มนมจากพระถันของพระนางเอง น้ำพระเนตรของพระนาง ค่อยๆหลั่งริน ทรงสะอื้นให้ด้วยความรักและสงสารปานจะขาดใจ วันถัดมา พวกนางนมเห็นพระเตมียกุมาร ยังทรงนิ่งเฉยอยู่ จึงปรึกษากันว่า ธรรมดาคนง่อยเปลี้ยมือและเท้าย่อมไม่เป็นอย่างนี้ ปลายคางก็ไม่เป็นอย่างนี้ และถ้าเป็นคนหูหนวก ช่องหูก็จะไม่เป็นอย่างนี้ การที่พระราชกุมารทรงเป็นเหมือนคนง่อยเปลี้ยและหูหนวกเช่นนี้ ทั้งที่อวัยวะก็ล้วนสมบูรณ์ดี มิได้บกพร่องแต่อย่างใด เห็นทีจะต้องมีเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นแน่ พวกเราจะต้องทดลองให้รู้ จึงพากันคิดหาอุบายต่างๆ เพื่อลองพระทัยพระราชกุมาร ครั้งแรก นางนมปล่อยให้พระราชกุมารอดนมตลอดทั้งวัน โดยที่ไม่ยอมถวายนมให้ดื่มเลย บางคราวถึง2 วัน ทดลองอย่างนี้จนครบปี แต่พระราชกุมาร ก็มิได้ทรงกันแสง หรือทรงขยับพระหัตถ์และพระบาทเลย ต่อมาพวกอมาตย์กราบทูลพระราชาว่า ขอเดชะข้าแต่มหาราชเจ้า ธรรมดาเด็กอายุ1 ขวบ ชอบกินขนมและของเคี้ยว ขอพระองค์ทรงโปรดให้ทดลองด้วยขนมและของขบเคี้ยวเถิดพระเจ้าค่ะ พระราชาก็ทรงให้ทดลองตามนั้น โดยให้นำขนมและของขบเคี้ยว ซึ่งล้วนมีสีสันสวยงาม รสชาติหอมหวาน บรรจงจัดใส่ภาชนะอย่างประณีต แล้วนำไปวางไว้ใกล้พระราชกุมาร ซึ่งแวดล้อมด้วยกุมารทั้ง500แล้วก็เฝ้าแอบดูอยู่ใกล้ๆ กุมารเหล่านั้น เมื่อได้เห็นขนมและของขบเคี้ยวเหล่านั้น ก็ไม่อาจอดใจได้ พากันยื้อแย่งถาดเหล่านั้นกันจ้าละวัน บ้างก็ทะเลาะกันสนั่นไปทั่วทั้งท้องพระโรง เมื่อไม่ได้ดังใจ ก็ถึงกับร้องไห้กระจองงอแง ในขณะที่พระเตมียกุมาร ยังคงรักษาคำสัตย์อย่างมั่นคง เป็นเช่นสัตบุรุษ ที่ยอมเสียสละชีวิตได้ แต่จะไม่ยอมสละธรรม แม้ว่าขนมและของเคี้ยวเหล่านั้น จะยั่วยวนใจให้ลิ้มลองสักเพียงใด ในเมื่อตั้งใจว่า จะไม่ทำลายสัจวาจา พระกุมารก็ยังอดทนนิ่งเฉยได้ เหมือนไม่สนใจใยดี และในขณะเดียวกันก็สอนตนว่า เตมิยกุมาร ถ้าเจ้าต้องการจะตกนรกอีกแล้วก็ เจ้าก็จงกินขนมและของเคี้ยวเหล่านั้น ตามความพอใจเถิด ดำริฉะนี้แล้ว ก็มิได้เหลียวดูขนมและของขบเคี้ยวเหล่านั้นเลย แม้จะทดลองด้วยขนมอย่างนี้นานครบปี จนพระเตมียกุมาร พระชนมายุได้2 ปีแล้ว ก็ยังมิได้แสดงอาการใดๆให้รู้เลย ยังคงนิ่งเฉยดังเดิม อำมาตย์เหล่านั้น เมื่อได้พยายามทดลองด้วยขนมและของเคี้ยว แล้วก็ยังไม่ได้ผล จึงกราบทูลว่า ขอเดชะข้าแต่มหาราชเจ้า ธรรมดาเด็กอายุ2 ขวบ ชื่นชอบผลไม้น้อยใหญ่นานาชนิด ขอพระองค์ทรงโปรดให้ทดลองด้วยผลไม้เถิดพระเจ้าค่ะ พระเจ้ากาสิกราช ก็ทรงให้กระทำตามนั้น โดยให้นำเอาผลไม้นานาชนิดที่เด็กๆชอบกิน ใส่ถาด แล้วนำเข้าไปวางไว้โดยวิธีเดิม แต่พระราชกุมาร ยังตั้งมั่นอยู่ในปณิธาน ได้เตือนตนเองอย่างหนักแน่นว่า เตมิยกุมาร ถ้าเจ้าอยากจะตกนรกแล้วล่ะก็ เจ้าก็จงหยิบผลไม้เหล่านั้นกินตามความพอใจเถิด เมื่อกล่าวสอนตนดังนี้แล้วก็ทรงนอนนิ่งเฉย ทรงใช้ความกลัวภัยในนรก ข่มความอยากกินนั้น ให้ระงับไป ไม่ทรงน้อยพระทัย ไม่ทรงนึกตัดพ้อว่า เมื่ออยากจะให้เรากิน ก็ทำไมไม่ให้เรากินดีๆ ทำไมต้องแกล้งเราด้วย พวกอมาตย์เมื่อเห็นว่าไม่ได้ผล ก็คิดหาวิธีอย่างอื่นทดลองอีก ส่วนจะทดลองโดยวิธีใดนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป